สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมมีคลิปดีๆมาฝากอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าส่งฟรีใน LAZADA สำหรับท่านใดที่มีร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับคำถามที่ทุกคนน่าจะ เขาเรียกว่าเป็นคำถามยอดฮิตแล้วก็อยู่ในใจของเราทุกคนเลยก็คือ เฮ้ยทำยังไงถึงจะมียอดขายทำไงถึงจะขายดี ผมก็อยากจะบอกว่าวิธีการที่จะทำให้เกิดยอดขายใน LAZADA นะครับมันมีหลายเทคนิคหลายวิธีการนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วนะครับเราก็ต้องสร้างแรงจูงใจนะครับให้เกิดขึ้นกับในใจของผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนะครับการออกค่าจัดส่งให้สำหรับโปรโมชั่นส่งฟรีใน LAZADA นะครับผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับหรือก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง วิธีนะครับที่สร้างแรงจูงใจให้เกิดการซื้อได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมา แนะนำนะครับว่าเราจะตั้งค่ายังไงสำหรับคนที่มี ร้านอยู่แล้วนะครับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเพิ่มยอดขาย ด้วยการ ตั้งโปรโมชั่นให้ส่งฟรี กันเลยครับไปกันเลยโอเคครับ หลังจากที่เรามีร้านค้าของเราแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาตั้งค่า โปรโมชั่นส่งฟรีกันได้เลยครับให้เรามาที่หน้าร้านของเรานะครับและหลังจากนั้นให้เราไปที่ คำสั่งโปรโมชั่นนะครับ มาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับท่านก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงคำสั่งนะครับที่เขาเขียนไว้ว่า ฟรีค่าจัดส่งครับคลิกเข้าไปเลยครับโอเคครับหลังจากที่เราคลิกเรียบร้อยนะครับให้ท่าน มองหานะครับคำสั่งที่บอกว่า สร้างโปรโมชั่นใหม่นะครับหลังจากนั้น เราก็ มาคลิกได้เลยครับคลิกนะครับ คลิกปั๊บนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ตั้งชื่อโปรโมชั่นของท่านนะครับ ในส่วนของ โปรโมชั่นของกิฟฟรีนก็เรียนทุกท่านนะครับว่า เราไม่สามารถลดราคาได้นะครับเราไม่สามารถลดแลกแจกแถมอะไรได้เลยโปรโมชั่นอย่างเดียวที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือ เราออกค่าจัดส่งให้กับลูกค้านะครับวิธีการเดียวนะแต่ผมว่าวิธีการเดียวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วว่า น่าจะ สร้างแรงจูงใจได้นะครับเพราะว่าบริษัทของเรานะครับมีชื่อเสียงอยู่แล้วแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็ดีนะครับโอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่เข้าไปครับนะครับเป็น ใส่ชื่อนะครับส่ง ฟรี ส่งฟรีเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็มา ติ๊กนะครับข้อมูลเลยซึ่งเขาก็จะมีข้อมูลพื้นฐานมาให้เราอยู่แล้วนะครับช่วงเวลาก็เป็นระยะยาวงบประมาณก็ไม่จำกัดงบประมาณนะครับดิว เงื่อนไขของดีลนะครับ เรามาเลือกเป็นไม่มีเงื่อนไขนะครับ ประเภทการสนับสนุนค่าจัดส่งก็สนับสนุนค่าจัดส่งทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับเลื่อนลงมาอีกครับ สนับสนุนค่าจัดส่งใช้งานกับ ท่านก็เลือกเอานะครับว่าท่านจะเลือกเฉพาะสินค้าบางตัวนะครับ หรือทั้งร้านนะครับ ถ้าเราเลือกทั้งร้านเนี่ยนะครับ ผมลืมบอกไปว่าสัญลักษณ์หนึ่งที่เราจะได้ก็คือมันจะมีสติกเกอร์สีเขียวนะครับ มาแปะให้เรานะครับว่าส่งฟรีตรงนี้แหละครับ ผมว่าเป็นหมัดเด็ดเลยนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าในร้านของเราครับ เลือกทั้งร้านนะครับ แล้วก็มาที่รูปแบบการจัดส่งก็เป็น standard นะครับ มันก็มีให้เลือกนะครับแบบทั่วไปแบบเร็วแบบโคตรเร็วเลยอะไรเงี้ยนะครับ ท่านก็เลือกเอา แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลือกภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าคุณจะสั่งจากที่ไหนนะครับ เราก็ส่งให้คุณฟรีนะครับ หลังจากนั้นสุดท้ายนะครับ ท่านห้ามข้ามขั้นตอนนี้เด็ดขาดครับ คุณต้องมากดตัว Submit นะครับนะกดตรงนี้ก็ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งที่เราทำมานะครับ มันก็จะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้อัปเกรดนะครับ ทาง LAZADA เองก็จะไม่ได้ยืนยันนะครับ เพราะฉะนั้นเรากดเลยครับ กดเรียบร้อยก็จะขึ้น Success นะครับ ก็เป็นอันว่าการใช้งานโปรโมชั่นส่งฟรีของเราก็เรียบร้อยเท่านี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่านะครับพี่ๆทุกท่านจะมีความสุขกับการแต่งร้าน กับการลงสินค้า แล้วก็มีความสุขกับการรับยอดจากผู้บริโภคที่เขาสั่งมาทางร้านของพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ มีมาฝากทุกท่านแน่นอน สวัสดีครับ